ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะสำหรับการ unboxing ในช่องของ Peakosol นะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการแกะกล่องกับสิ่งของที่ผมได้มาจากช็อป Chanel นะครับผมก็เดี๋ยวไปมาให้ดูว่า มีอะไรบ้างนะครับผมและมีกี่ชิ้นนะฮะ นี่ มาแล้ว มาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่กล่องนะครับผมก็เดี๋ยว ค่อยๆออกมาทีละชิ้นเนี่ย1 2 3แล้วก็4นะครับผมเดี๋ยวเรามา เปิดเรียงนะจากไซส์กล่องดีกว่าก็คือจากเล็กไปใหญ่เนาะ โอเค นี่ไม่ได้เปิดเลยนะตั้งแต่ซื้อมาคือรอมีเวลามา unboxing ให้ทุกคนดูนะครับผมก็ชิ้นแรกนะครับผมไซส์อยู่แค่ประมาณนี้เอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผม เปิดเข้ามามันก็จะเป็นนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นนี่ เห็นป่ะ มันคือสร้อยนะครับผมสร้อยที่เขียนคำว่า Chanel นะฮะเป็นสร้อยที่สั้นเห็นไหม สั้นมาก คือใส่เบาๆได้อย่างเงี้ยใส่เป็นแบบ สำหรับใครที่ชอบใส่สร้อยเป็นแบบ layer อย่างเงี้ยก็ใส่อันนี้เป็นตัวบนสุดได้นะครับผมจะใส่ให้ดูนี่มันสั้นแค่นี้เอง เห็นไหมมันเหมือน choker อ่ะ เห็นปะแค่นี้เอง ไปดูชิ้นต่อไปเลยชิ้นนี้เร็วมากเลย ชิ้นที่จะเสียเวลานานที่สุดก็จะต้องเป็นชิ้น พระเอกของเราเลยนะครับผมโอเค ชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สองนะครับผมกล่องก็ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ นี่มาเป็นซองอย่างนี้นะ มันก็คือกระเป๋าตังค์ สั้นนะครับผม มันไซส์ประมาณมือผมพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม มันอยู่กึ่งกลางของ card holder แล้วก็กับกระเป๋าตังค์ยาวครับผมซึ่งอันนี้จะอยู่ในไซส์ที่กำลังพอดีนะผมว่าไซส์นี้ดีเลยนี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีที่เสียบบัตร มีเป็นที่เสียบบัตรตรงนี้สองข้างนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็เป็นซิปให้ใส่ พวกเหรียญนะ เก็บเหรียญในนี้ได้เนาะนี่ก็เป็นใบเลขของตัว Product นะผมว่าไซส์นี้ดีเลยมันเป็นไซส์ที่พอดีมือแล้วก็ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ผมเลือก ไซส์นี้มาก็เพราะว่านี่ตัวโลโก้ผมชอบตัวโลโก้มากโลโก้นี้มันเป็นไซส์เดียวกันกับตัวกระเป๋า19เลยนะครับผมชิ้นต่อไปอันนี้เป็นแบบยาวละทุกคนก็คงจะสงสัยมันคืออะไรอาจจะเดาว่าแบบมันเป็น สร้อยหรือมันเป็นกำไลเป็นนาฬิกาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือหนึ่งในที่ผมพูดนั่นแหละ ก็คือ อันนี้ของตัวแรกก่อนนี่ มันคือนี่เลย เห็นไหมมันคือกำไลนะครับผมซึ่งมันกำไลคอลเลกชันใหม่นี้เลยโชคดีมากที่ไปวันนั้นแล้ว มีของนี้เข้าพอดีแล้วเป็นอันเดียวนะครับผมที่มีในวันนั้นนะฮะผมว่าอันเนี้ย ผู้ชายใส่ได้ชัวร์เลยเพราะมันด้วยความเป็นสีดำแล้วก็ทองนะครับผมแล้วก็มันเป็น chain ใหญ่ซึ่งผู้ชายเนี่ยมันใส่ chain ใหญ่มันยังไงก็ได้อยู่แล้วมันไม่จำเป็นมันแบบมันเข้าผู้ชายแล้วครับผมคิดว่าคอลเลกชันนี้มันทำมาให้ผู้ชายใส่เลยนะแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันใส่สำหรับผู้ชายใส่ได้เลยสบายๆ จริงๆตัวกำไลตัวนี้มันมีสร้อย ที่มาเป็นเซตเหมือนกันนะครับผมก็คือเป็นแบบนี้เลยแต่แค่เป็นสร้อยแล้วก็มันเป็น choker นะครับแต่ว่าผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะได้ใส่ตัว choker แบบหนาแล้วก็ลายเนี่ยจะได้ใส่มันน้อยครั้งกว่าตัวกำไลนี้เนาะก็เลยคิดว่าซื้อกำไลก็น่าจะคุ้มกว่านะครับผมก็เลย ซื้อมาเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ แป๊บ นี่ตอนใส่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับด้วยที่ว่ามันมีห้อยตัว Chanel ตัวนี้ห้อยออกมาด้วยเห็นไหม นี่ ชิ้นสุดท้ายและชิ้นที่แพงที่สุด และชิ้นที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับผม แล้วก็คิดว่าเป็นชิ้นที่ทุกคน อยากเห็นมากที่สุดนะครับผมเพราะพวกนี้มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่สามารถ รีวิวอะไรได้เยอะเนาะโอเค ใช้เท่านี้ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกระเป๋านะครับผมเรามาเริ่มกันเลย เปิดขึ้นมานะฮะ กลิ่นนี่โหกลิ่นใหม่อีกแล้วโอเคเรามาค่อยๆแกะกันเลยดีกว่ารู้สึก ต้องระมัดระวังอีกแล้วนะครับผมกับของมาอย่างนี้เพราะมันมีราคาที่สูงมาก อันนี้คือ ผมยิ้มไม่ได้ ตื่นเต้น โอเค อุ้ย เห็นแล้วยังอ่ะ เมื่อกี้มันเหลือบเห็นหน้าไม่เป็นไรทุกคนก็ยังอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรนะฮะ ก็เรามาดูก่อนว่าในนี้ในกล่องเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างนะครับผม ก็มันมีประมาณนี้ข้างในก็จะเป็นแค่พวกกระดาษที่รอง ตัวกระเป๋านะ อันนี้มันไม่มีอะไรสำคัญนะครับผมก็ มาดูกระเป๋ากันเลย เอาละนะ เห็นแล้วว่าข้างๆคงเห็นแล้วว่า โอเคเดี๋ยวเราแกะหมดก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะครับผมแต่ตอนนี้ทุกคนถ้าใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Chanel อะไรอย่างนี้ก็รู้แล้วรุ่นไหน นี่ แค่ลายก็แบบ ถูกใจมาก ด้วยความโซ่ใหญ่แบบนี้นะครับผมทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันเป็นรุ่น 19 นะครับผม นี่ พระเอกเราออกมาแล้ว นี่ มันก็คือรุ่น 19 นะครับผมซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันเป็น seasonal bag นะครับผมซึ่งแปลว่าเป็นกระเป๋าที่ผลิตในช่วง ซีซั่นหนึ่งแล้วถ้าผ่านซีซั่นนั้นไปก็มีโอกาสที่จะ ไม่ผลิตแล้วหรืออาจจะหายากแล้วนะครับผมซึ่ง ตัวนี้เนี่ยคือเป็น 19 นะที่ออกมาตอนช่วง Cruise 2020-21 นะครับผม ที่ผมซื้อใบเนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปของ Unbox Gabriel ไปนะมัน 19 ก็ผู้ชายก็ถือได้เหมือนกันด้วยความที่มันเป็นโซ่ใหญ่ ใช่ไหม นี่ ด้วยความที่มันโซ่มันใหญ่มากเนี่ยมันเลยดูแมนอ๋อลืมบอกไปว่าอันเนี้ยเป็นกระเป๋าไซส์26 นะครับผมคิดว่าไซส์26กำลังดีนะไซส์30อะไรอย่างงี้มันใหญ่ไปแต่เพราะว่าผมเป็นคนตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้ให้มันไซส์แบบโอเคพอดีเราหน่อยเนาะทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่า ผมซื้อกำไลนี้มาทำไมนะครับผม เพราะมันตัวโซ่มันเนี่ยเข้ากันเห็นไหม มันมีความ 19 ทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ตัวกระเป๋าตังค์ของผมเนี่ยก็มีความ 19 เหมือนกันคือเอาง่ายๆทั้ง3อย่างเนี่ยคือมีความ 19 ในตัวมันหมดเลยยกเว้นตัวสร้อยคอนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยว่าเป็นยังไงนะฮะก็การเปิดกระเป๋าตอนนี้ก็จะเป็นการหมุน เพื่อ unlock นะครับผม โอ้ support ไม่ดีมาก ข้างในนี้ก็จะเป็นขาวล้วนเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าคุณไปดูกระเป๋า 19 สีดำ ปกติเลยนะข้างในจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมเหมือนนะตัวแกเบรียลแต่ว่าอันนี้เป็นข้างในเป็นสีขาวก็คือ เขาดีไซน์มาให้มันขาวอย่างนี้แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของการซื้อกระเป๋าสีขาวเนี้ยก็คือถ้าคุณใส่ยีนระวังสีมันจะตกใส่กระเป๋านะครับผมแล้วมันจะเป็นสีแล้วมันจะทำความสะอาดยากนะฮะอันนี้เป็นหนังวัวนะครับผมก็จะดูแลง่ายอยู่แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหนังวัวนะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะย่นแต่ว่ามันไม่ได้ย่นเพราะเราไปทำอะไรมันนะครับผมแต่ว่ามันคือสภาพของตัวหนังนี้เองเลยอ๋อจริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่าผมอ่ะ walk in เข้าไปในช็อป Chanel ได้ถามพนักงานไปว่าวันนี้มี 19 ไซส์26 สีดำเข้ามาไหมแล้วว่า เขาก็บอกว่ามีพอดีเลยมันมีใบหนึ่งเป็นสีดำล้วนเข้ามานะครับผมซึ่งทุกคนที่เล่น Chanel เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า Chanel 19 ไซส์26 สีดำเนี่ยมันต้อง จองคิวนะครับผมไม่ได้จองคิวหมายถึงว่าเป็นการลงชื่อเพื่อที่จะวันไหนมันเข้าแล้วให้โทรบอกเพราะว่ามันหายากแล้วก็ไปเร็วมาก 19 สีดำนะครับไซส์26แต่ว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆผมโชคดีมากที่เจอสีดำ 19นะไซส์26 เข้ามานะครับผมแต่ว่าดันไปเห็นกระเป๋าตัวนี้ที่ก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่แล้วนะแต่ว่า ยังมีของอยู่แล้วผมคิดว่า แกเบียวผมก็สีดำแล้วอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่ควรจะซื้อสีดำอีกใบไหมมันอาจจะรู้สึกเบื่อดำถ้าสมมติว่าผมซื้อสีดำอันนั้นมาแล้ววันไหนผมว่าอยากถือกระเป๋าแล้วมันอาจจะตัดสินใจไม่ได้ระหว่างแกเบียลหรือ19ดีกับการที่ผมซื้อกระเป๋าตัวนี้มาเนี่ยมันมีลายแล้วก็เป็นสีขาวนะครับผมซึ่งก็เหมาะกับการนะ แต่งตัวเรียบๆหรือแม้กระทั่งแต่งตัวขาวดำที่ผมปกติก็ชอบแต่งอยู่แล้วเป็นสีขาวดำนะครับผมก็จะถือกระเป๋าใบนี้ได้เข้าดีมากเลยเอาง่ายๆว่าผมแค่คิดว่าไม่อยากซื้อสีดำมันรู้สึกเบื่อมั้งอาจจะเพราะมีแกเบียวสีดำแล้วก็เลยรู้สึกว่ากระเป๋าใบที่2ของ Chanel ไม่ควรจะเป็นสีดำละ ไปเล่นสีเล่นลายดีกว่าอะไรเนาะสายของ Chanel 19 นะครับผมก็ 1มันมีความหนาของมันใช่ไหมแล้วก็2คือมันผสม2สีเหมือนกันนะมันเป็นสีทองและเงินแล้วก็ดำก็เท่า3สีเลย ก็เหมือนเดิม ใส่กับอ c เซสซอรี่สีเงินหรือไม่ก็ทองได้ทั้งคู่นะครับผมซึ่งเป็นจุดที่ผมชอบอีกแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่อ c เซสซอรี่เยอะอยู่แล้วนะครับผมก็ เหมาะเจาะพอดีเลย แล้วยิ่งมาโซ่ใหญ่อย่างเงี้ยมันจะได้ มีความเตอะและแมนขึ้นมา อันนี้ก็จะถือเป็นกระเป๋าทั่วไปไม่มีอะไรถือเป็นเนี่ย cross body อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือจริงๆแล้วสำหรับใครที่เครียดสะพาย ก็ถืออย่างนี้ได้แต่ว่าผู้ชายไม่ถืออย่างนี้หรอกผู้ชายถืออย่างนี้แล้วมัน ไม่ได้ เนาะก็ต้องใช้สะพายอย่างนี้เอา เห็นไหม ประมาณนี้นี่ได้กำไลอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเซตของมัน วันไหนถ้าผมถือกระเป๋านี้ก็คงจะต้อง ใส่กำไลตัวนี้ไปด้วยนะครับผมก็ราคาทั้งหมดนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไป search ดูนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่ากระเป๋าตัวนี้มันเป็น seasonal ราคาจะสูงกว่า19ทั่วไปนะครับผมด้านหลังนี้ก็จะมีอีกช่องหนึ่งให้ใส่ของได้นะครับผมหนังตัวนี้คือใช้ง่ายเพราะมัน flexible มากไม่ได้หมายถึงว่ายืดหยุ่นนะแต่ว่ามันนิ่มที่ว่า จะขยายกระเป๋าว่าเนี่ย ดูดิ มันจะขยายกระเป๋ายังไงก็ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอยู่แล้วกับการแต่งตัวยังไงกับ19ใบนี้นะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการแกะกล่องถึง 4 อย่างจากก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักผมค่อยมาทำ unbox อะไรเพิ่มเติมให้ครับตอนนี้ก็ต้องเก็บตังค์ไปก่อนนะฮะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม